สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะคะ 2.0G d4s นะคะ หายากมากๆเลยนะคะ Toyota Camry นะคะ เครื่องยนต์ 2000 เกียร์ออโต้ปี 2016 นะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าลายไม้นะคะ ปุ่ม Start นะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ดิจิตอลนะคะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ มีม่านไฟฟ้าหลังด้วยนะคะ เครื่อง D4S นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะคันนี้มีม่านไฟฟ้าหลังต่างหากนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ อยู่ที่ 25,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ หรูหรามากๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังนะคะ มีที่วางแก้วน้ำวางแขนนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ มีม่านด้านข้างต่างหากนะคะ เครื่องตัวใหม่แล้วนะคะ D4S ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังต่างหากนะคะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์กับแอมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถใหม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ Toyota Camry 2.0G d4s เกียร์ออโต้ปี 2016 นะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ